สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน พ้อกันอีกคือเก่ามื้อนี้ หลังจากเมื่อวานนี้ไปทำการจูดบั้งไฟกับทีมงาน แต่ว่าบ่เป็นของเจ้าของ 100% คือไปนำกันนะ บั้งไฟก็เป็นของอาจารย์ใหญ่ เป็นของค่ายใหญ่ เหมารถไปนำกัน เสียค่ารถซอยกัน เพิ่นเป็นผู้รับผิดชอบบั้งไฟสองบั้ง เอาไปสองบั้งเมื่อวานนี้ ปรากฏว่าล้างบั้งหนึ่ง ได้ว่าสิจูดอยู่บ้านแหล่งหนู ก็เพิ่นเห็นความวุ่นวาย เทิงคิวก็บ่ได้จูดง่าย เทิงรอขึ้นฐานดน บาดนี้ ฐานเจ้าของก็เอาไปอยู่ แต่ว่าด้วยความมักง่ายว่าสิรอต่อขึ้นฐานของสุริยา ผู้เพิ่นได้ 320 เมื่อวานนี่ล่ะ พอดีเพิ่นบ่ได้จูดง่าย บาดนี้ก็เลยไปขึ้นฐานเขาเจ้า บาดนี้บั้งไฟก็บ่ได้จูด เขาเจ้าก็เลยมาแก้บั้งไฟให้โดยอัตโนมัติ เอาบั้งไฟลง ก็เลยมันสังกาสังเกออะไรก็เลยมันฤกษ์บ่ดี ก็เลย เพิ่นก็เลยชวนกันไปจูดบ้านคุ้ม บ้านคูเมืองเมื่อวานนี่ ปรากฏว่าก็บ่สมมักสมหมายดอก เป็นจูดอยู่ไสก็สุดคือเก่าแหละ ถ้าแม่นมันสิซวยเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ อ่อนอีหลีเมื่อวานนี้ ได้ 185 พลาดแล้วพลาดเลย ก็เลยเหลืออยู่บั้งหนึ่งบาดนี้ ต่างคนต่างเสียเงิน ก็เลยว่า เอาจั่งซี้ซะว่าซั่น บั้งไฟยังอยู่บั้งหนึ่ง เดี๋ยวสิซื้อเอาดอก ก็เลยซื้อมา นี่ในราคา ปกติมัน 1,800 ก็ให้เพิ่นไป 2,000 ต่างคนต่างเสียเงินซอยกันไปเมื่อวาน ผู้เว้านี่ก็ถือว่าเสียหลายกว่าหมู่ เทิงรับผิดชอบค่าน้ำมูกน้ำมัน เทิงซอยค่าบั้งไฟเมื่อวานนี่ 1,000 ซื้อบั้งไฟนี่เป็น 3,000 สรุปแล้วเป็น 4,000 พอดี เทิงค่าน้ำมัน ลำดาบเลยเมื่อวานนี่ แต่บ่ได้เล่นบั้งไฟเด้ ก็เลยซื้อมาว่าสิไปเจาะออกจูดบ้านดอนแดง นี่สองบั้ง บั้งนี้เป็นของช่างเบล บั้งนี้เป็นของสิเอามาล้างเฮ็ดคลิป นี่เขียนไว้แล้ว เอาบั้งมาทดลองล้าง จะล้าง 10 เทื่อ สิเป็นจั่งใด โปรดติดตาม มื้อนี้ก็เลยสิมาเช็คไม้ล้างไม้หยังอะนะ ลักษณะในการพันไม้ล้าง สำหรับอาจารย์ช่างมือใหม่ ตัวนี้เป็นไม้ที่เฮ็ดมา ลักษณะในการพันไม้ล้าง ใส่ผ้าด้ายดิบ ผ้าขาว ผ้าขาวผ้าด้ายดิบ ลักษณะแบบนี้นะ ให้จีกออกมาประมาณ 3 ข้อมือ ประมาณ 3 ข้อมือ เวลาเฮาจีกออกมาแล้วเนี่ยก็มาดึง นี่ ดึงหมอยมัน โอ้ ดึงฝอยมัน ดึงหมอยมัน ดึงฝอยที่มันเป็นอยู่นี่ออกให้หมดน่ะนะ เอามือหูดๆ ออกให้หมด นี่ อย่าให้ยังฝอยยังหมอยมัน ย้อยยำยาง มันสิเป็นยุบยูยุบใหญ่ คือพี่อ้ายหุ้มผ้าน้องเมีย จักว่าได้หรือเสีย หังยุ่มยูย่ำยาง มันสิบ่ดีอะนะ มาที่นี่ก็เอามาพับเข้าแบบนี้ นี่พับให้มันเสมอกัน พับปั๊บเข้าเสมอปั๊บ ลักษณะในการพันผ้าไม้ล้างไฟที่ดีที่สุดก็คือ ถ้าเฮาพันผ้าแห้งๆ แบบนี้มันจะบ่แน่น นี่ มันจะบ่ค่อยแน่น ทั้งนี้และทั้งนั้นก็แนะนำให้ นี่ จุ่มน้ำ นี่ จุ่มน้ำให้สิหมาดๆ มันหมาดหรือเปียกก็ดีคือกัน แต่ที่แน่ๆ ก็คือว่าถ้ามีน้ำเป็นตัวผสมผสานแล้วนี่ ผ้ามันสิแจบแล้วก็มันสิแน่นนะ จะเห็นว่ามันสิแน่น นี่ ปั๊บ ดึงขอบออกให้เสมอแบบนี้ นี่พับส้นมา ตัวนี้คือไม้ล้างลำตัวประมาณนี้นะ แล้วก็เสียบเข้าไปในนี้ นี่ เสียบเข้าไปในฮูที่เขาผ่าไว้นี่ นี่ ยัดเข้าไป นี่ ยัดเข้าไปแบบนี้ ในกรณีที่ฮูมันน้อย ที่เขาเฮ็ดมาฮูน้อย นี่ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้ กรรไกรนี่ สอยปลายออกลักษณะแบบนี้ นี่ มันสิแก้อาการได้ โอ้ย เอามือเจ้าของซ้ำซะ สอยปลายออกลักษณะแบบนี้จักหน่อย นี่ ตัวนี้สอนสำหรับมือใหม่เด้อ มือเก่ายกไว้เทิงหิ้งพุ้นละ สำหรับผู้ที่บ่เคยก็บ่เคยอีหลีเด้ พันผ้าว่าซั่น เฮ็ดอุยุอะยะ เวลาล้างไฟจูดไปแล้วก็ ควักคากควักคากไป ได้แต่กั้งโกบส่อง ท่ามกลางความสงวนสนเท่ว่ามันเป็นหยังนอ เป็นหยังนอ ตัวนี้คือมาเก็บรายละเอียด นี่เห็นบ่ ถ้าเฮาสอยปลายออกปั๊บนี่ มันจะเสมอกัน นี่เห็นบ่ มันจะเข้าพอดี นี่ มันสิบ่อยู่นะ ก็เหลือส้นไว้ประมาณส่ำนี้ล่ะ ก็ค่อยดึง เวลาดึงก็ต้องเบิ่งตีนผ้าทางนี้ให้เสมอกัน นี่ ดึงตีนผ้าสองส้นให้เสมอกัน ปั๊บนี่ ก็ให้มันเต็งส้นไว้ ดึงแน่นๆ ว่านี่ พอมันเต็งส้นกันได้ปั๊บจั่งซี้นี่ นี่ พอส้นผ้ามาเต็งส้นตัวนี้แล้วก็ดึงแน่นๆ เลยบาดนี่ ดึงแน่นๆ นี่ นี่ ถ้าเฮาเอาผ้าจุ่มน้ำเปียกหรือซุ่ม ส่วนมากเปียกแฮ่งดี ผ้ามันจะแน่นนะ เวลาทั่งมันสิบ่หลุดนะ ถ้าผู้ใดพันผ้าแห้ง โอกาสทั่งเข้าไปล่ะ มันสิหลุดมาทางนี้ หลุดไปทางหน้า มีสูง ตัวนี้คือดึงผ้าแน่นๆ จั่งซี้เลย นี่ดึง เวลาดึงก็หันเข้า นี่ ดึงแล้วก็หันเข้า ก็ต้องรักษาระดับผ้าให้เสมอ ตีนผ้านี่ให้เสมอกัน สำหรับมือใหม่เด้อ มือเก่ายกไว้ มองข้ามไปหาเลข 400 พุ้น มือเก่า ปรมาจารย์ ตัวนี้แนะนำสำหรับผู้ที่ใหม่ ถ้าเฮาพันผ้าได้ดี การล้างไฟก็จะเป็นไปโดยง่ายจั่งซี้นะ ผ้าขาวนี่มันจะบ่ค่อยขาดง่ายคือผ้าเหลือง ลำตัวให้ใช้ผ้าฝ้าย ผ้าด้ายดิบ อย่าใช้ผ้าซันฟลอไรด์ อย่าใช้ผ้าลินิน เพราะว่ามันเป็นการอิหยังที่เสียดสีดนพอสมควร แล้วก็เสียดสีหยาบๆ หนาๆ จั่งซี้นะ นี่เฮาก็พันไป ดึงแน่นๆ นี่ ดึงไป ลักษณะในการดึงในการพันผ้า เฮาจะต้องเผื่อส้นไว้ เผื่อว่าฮูเฮามันหลวม แล้วก็เฮาสิได้พันเข้าอีก นี่นะ อย่าตัดมาพอดี จีกผ้าให้ได้สักประมาณศอกกว่าๆ ประมาณส่ำนี้ ตัวนี้คือไม้ล้างเฟี้ยง ปึ๊บ มาฮอดนี่ก็ดึงเอียงมาบาดนี่ นี่ ดึงเอียง ดึงเอียงก็ดึงแน่นๆ นั่นล่ะ นี่ ดึงปั๊บนี่ สิมาดึงใส่ตีนมันนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวเอาใหม่ นี่ ต้องรักษาความห่างของผ้านำ แล้วเฮาดึงเอียงมาจั่งซี้ปั๊บนี่ นี่ดึงเอียงลงมาจั่งซี้ ดึงเอียงลงมาปั๊บเลยก็มาดึงใส่คอมันนี่ เห็นบ่ นี่ ใส่คอแล้วก็ดึง นี่ ดึงเต็งตีนคอมันไว้ดีๆ นี่ นี่ ดึงเต็งตีนคอมันไว้ลักษณะแบบ แล้วก็จั่งพันลงมาจั่งซี้ มันสิซ่อยให้อาการมันหลุดแก้ได้นะ ตัวนี้ มันสิเป็นตัวดันตีนผ้าตัวนี้บ่ให้หลุดนะ เกี่ยวสักสองสามรอบ นี่ สมมุติว่าเฮาพันลงมาแล้วจั่งซี้นะ แต่ว่ามัน ตัวนี้คือสมมุติว่ามันเข้าฮูได้แล้วจั่งซี้นะ เฮาก็ดึงลงมา ดึงลงมา นี่ ดึงลงมาปุ๊บ นี่พอมันตกส้นปั๊บจั่งซี้ เฮาก็ดึงให้มันเต็งตีนคอมันไว้ลักษณะแบบนี้นะ นี่ จักรอบสองรอบ นี่ สองรอบแล้วก็จั่งพันลงมาแบบนี้ นี่ พันไป ตัวนี้คือผ้ามันยาว ตัวนี้คือมันบ่ทันได้เข้าไปเช็คฮูนะว่ามันสิเข้าพอดีบ่ นั่น เรียบร้อยแล้ว เบิ่งสิเป็นจั่งใดบาดนี้ ใช้ได้ ดังปึ้งๆ ดังเสียงนี่ถือว่าใช้ได้ ตัวนี้คือไม้ล้างเฟี้ยง ตอนนี้หัดพันไม้ล้างเขาก่อน อันดับแรก โอ้ย เมื่อย